ใหม่ Denticon หวางต้า ดีไซน์ที่แตกต่าง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำความสะอาดฟัน ออกแบบหัวแปรง oversize ขนาดยาวพิเศษ 4 เซนติเมตร อัดแน่นด้วยขนแปรงนุ่มอัลตร้าไฟน์2ระดับกว่า 4,000 เส้น หัวแปรงโค้ง 8 องศา รับกับโครงสร้างฟัน ซอกซอน ขจัดพลัค สะอาดลื่น สะอาดลึกถึงร่องเหงือก Denticon หวางต้า แปรงสีฟัน White Dual และ Black Charcoal นุ่มเกินคาด สะอาดสุดๆ
สนใจแปรงสีฟัน Denticon หวังต้า สามารถซื้อได้แล้วทั้งช่องทางออนไลน์และร้านค้าทั่วไป ช่องทางออนไลน์สั่งซื้อได้ที่ Lazada Shopee Konvy และ Corico ร้านค้าทั่วไปซื้อได้ที่ Lotus Big C Tops Market Foodland Suruha Central Eve and Boy และร้านค้าชั้นนำอื่นๆ ทั่วประเทศ สะดวกที่ไหนไปซื้อกันได้เลยตอนนี้